เปียกละ
ไปตามเยฟ้าทุกที่ก็คือต้องยกให้นางเป็นหนึ่งในนั้นนะ
โอ้นั่งนอกมันค่อนข้างร้อน
มาจากราชบุรีเลยนะ
จริงเหรอ
เออเมื่อกี้มันบอกว่าเจอกันเย็นนี้นี่ก็เลยบอกว่าไปส่งนี่ก็เลยบอกพี่สาวว่าไปส่งหน่อย
มาจากไอ้นี่เหรอ
ปิดร้านเลย มาเลย
พี่หนูอะถ้ามีรางวัลเพื่อนอ่ะหนูให้พี่นะ สวยนะรูปเนี้ย
ดูพ่อแพรว
ปิดร้าน เพราะว่าเขาแบบเพราะว่าเขาเป็นแฟนคลับพี่สาวพี่สาวเลยบอกว่าเดี๋ยวไปส่ง
จะบอกว่า
หนูก็เป็นแฟนคลับพี่อิงฟ้าเหมือนกัน
ในหลักการจิ้นกันทุกคนต้องต้องให้เกียรติทั้งพี่ฟ้า
แม่หนูก็เป็นแฟนคลับพี่อิงฟ้าเหมือนกัน
ชาหรือว่าใครก็แล้วแต่อย่าจิ้นกันแบบไม่มีสติหรือว่าเกินขอบเขตเพราะบางครั้งมันจะทำให้เรารู้สึกอึดอัด
เนี่ยลูกรู้จักคนนี้ไหมเขาเป็นนักร้องแล้วเขาไปประกวดนางงามมิสแกรนด์อะไรแม่เชียร์เขาถามว่าชื่ออะไร
ทุกอย่างปล่อยให้แบบเป็นตามธรรมชาติอย่างที่พี่ฟ้าบอก
อิงฟ้าโทรมาสองรอบสามรอบนะ
อย่าบังคับให้พวกเราต้องแบบเป็นแบบนี้แบบ
แต่ไม่รู้ว่า
เคยเจอไหมเคยเจอไหมนะครับ
นี้ตามที่ทุกคนอยากให้เป็น แล้วก็อย่าว่าใครอย่าใช้คำพูดอะไรที่มันไม่ดีในการที่แบบพอเห็นพี่ฟ้า
ไม่เคยเจอแต่ถ้าเจอจะบอก เชียร์ปะ
หรือว่า
โอเคแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปไปให้
ใครก็แล้วแต่อยู่ด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าก็เห็นเยอะนะพยายามจะบอกว่า
จนถึงวันเนี้ย
แม่ก็ยังไม่รู้
พยายามให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ไม่ได้หนูก็บอกนะพี่ก็แบบ
เพราะเราพยายามจะสร้างความสุขให้ทุกคนพลังเขาเรียกว่าพลังบวกให้ทุกคนอยู่แล้วทุกคนก็ต้องส่งให้พี่ฟ้าเช่นกัน
เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้หน่อยถ่ายรูปมาให้หนูหน่อยอะไรเงี้ย เออแต่ขับไม่หยุด
จะไม่คุยกับลูกเหรอ
รู้ไหมเพราะบางคนพี่ฟ้าเข้าใจว่าอาจจะมีแบบเด็กเด็กมากจริงๆก็จะมีคำพูดอะไรที่มันแบบ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่ค่อยให้เกียรติพี่ฟ้าเลย
ที่เล่าให้ฟังนะ เนี่ยเขามาออกรายการแม่ดูรายการนี้ด้วย
หรือว่าให้เกียรติคนอื่นเลยอย่างเงี้ยพี่ฟ้าก็แบบไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะฉะนั้นต้อง
เออโอเคแม่ ไม่รู้จักเขาหรอกไม่เคยเจอเขาเลย
ต้องมีขอบเขต เข้าใจไหมครับ
ไม่เคยเห็นเลยในกองอ่ะ
อยากเล่นโทรศัพท์มาดิ
ฮะ เปล่ากำลังจะดูว่าจะกินอะไรกันอีก
สั่งเลยอันไหนที่อิ่มแล้วอ่ะเก็บได้เลย เนี่ยอันไหนอันไหนที่มันเออเดี๋ยวแบบทยอยเก็บบางส่วนไปเลยก็ได้ค่ะ
มีอะไรแบบ
เนี่ยตรงเนี้ยเอาออกไปเลย
คนกินไหม
คนอี
เอากระดูกปู อันนี้จะเป็นขนม โอ้ยหนูไปกินกุ้ง
สั่งแพ้กุ้งใด
แบบสุดๆที่จะใด
อ๋อ เอาจ้ะ
เนี่ย ที่แบบว่ากินเล่นขนม เอาขนมคูแบบ
อ่ะ
ยำ
ด้าน
ทำมาอีก
แต่ว่าคอหมูย่างเลิศมาก เออ
กามเหรอ
ตอนแรกตัดผมเสร็จใช่ป่ะ แต่มานั่งตัดผมอยู่แล้วก็บอกว่าไม่ต้องเซ็ตก็ได้ค่ะเดี๋ยวขึ้นกลับแล้ว
น่าจะเซ็ตนะ
ไม่เป็นไรรีบ
อ๋อแต่ปกติจะต้องตัดผมอย่างนี้
ใช่ทุกทีตัดผมสั้นตลอดเลย
ขอกระดาษทิชชู่เพิ่มด้วยนะคะ
แต่การแต่งตัวของเธอฉันจะจำเธอได้นะ
มุมเดิมที่ทุกคนคุ้นเคย
มันจะต้องมีอะไรที่แบบเปิด
เวลาไลฟ์ร้องเพลงนี้จะชอบแบบเอามาใกล้ๆหน้า
แล้วก็เปิดตรงนี้ก็คือเปิด
เลือกเข้า
แต่ว่าไม่ใช่ อุ้ยทำไมฟิลเตอร์แรงนะ ไม่ ไม่เป็นไร
มันน่ารักมากเลยมันเท่าไหร่อะพี่แนท
มาจากไหน
อะไรนะ
อย่าบอกนะเนี่ยนั่งรถจากราชบุรีมาหาใช่
คุ้มมะ
ใช
ไหม่
กลับมาจากราชบุรีให้พี่มาส่ง
แบงค์ไม่ใหญ่หรอก
ที่บ้านปิดร้านเลยนะเพื่อมาส่งเพื่อมากินข้าวแรงปะ
น่ารักอ่ะ
ถ้าเป็นของ
พี่แหม่มดูอยู่แน่นอนเลย
ยากนะ
เขาดูตลอด
เออแต่แต่ชอบเพลงนี้น่ารัก
เอ็นดูอ่ะ
พี่ฟ้าซื้อกระเป๋านี้ให้ใบหนึ่งได้ปะ
ยกขึ้น
แรกอ่ะ
แปดหมื่น
แรก
เธอรักฉันไหม
งั้นขอโทรศัพท์ได้ไหมล่ะ
อะไรนะ อ๋อได้แลกกับโทรศัพท์ใช่ไหมคุ้มอยู่
ไปถามมาแล้วโทรศัพท์
เออ
โทรศัพท์เหรอ
ป่าหนูบอกนางว่าซื้อโทรศัพท์ให้ได้ไหมอันหนึ่งนางบอกว่าได้
ไม่ทัก ไม่ทักเราเหรอที่เราตัดผมสั้นอ่ะ
มองไม่เห็นนะสาว
เนี่ยเขายืมหมวกเลย พี่อิงใส่หมวกเร็ว ฟิวบอย
ไหน
นี่
แต่ไม่ได้เซ็ต
หมวกมันไม่ค่อยเข้ากับกูเท่าไหร่ปะ
สีเขียวไง
ตัดสั้นแค่ไหน
สั้นเลยอ่ะ
เอาอีกแล้ว
แต่ไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้เซ็ตผม
มันดูเปรี้ยวนะ นี่
เขาต้องใส่ยังไงวะหมวกอะ
จริงๆส้มตำไม่ต้องไอ้นี่เลยไม่ต้องใส่มะนาวเพราะมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
อย่างเงี้ยเหรอ
กลิ่นตัวแรงมากเลย
อ้าวแล้วเลิกอะไรแล้วเหรอ
ไลฟ์อยู่
จริงเหรอ
อย่างนี้เหรอ
กินข้าว
เออเทเท
เหมือนแบบเซเลบแอบมากินส้มตำ
อย่าหาทำนะการใส่แว่นใส่หมวกมาข้างนอกมันดูออก
เขาจำได้ไง
จริงเหรอ
ดูออกกว่าเดิม
ตายเลยเหรอ
ที่การใส่แว่นใส่หมวกมันไม่ใช่คนปกติที่จะออกมาข้างนอกเลย
ปกติเขาทำการ
การสด
แต่คืออันนี้พี่มันเป็นเซเลบแล้วไง เพราะว่าพี่มันเต็งจ๋า
เริ่มเริ่ม เริ่มไม่ได้ยินคนเรียกแล้วนะที่เดินมาคนเรียกแม่แบบเอ๊ะ
เลิศละ
ใครเรียกหรือเปล่า
เราเต็งจ๋า
ใช่เริ่มเริ่มถึงจะเริ่มตึงๆหน่อย
โอเคเพราะเรามันเต็งจ๋าไปตลอด
ใช่แล้ว
เจดีเป็นไงอ่ะ
มึงนี่เริ่มบิกินี่แล้วนะมด
เป็นไรอ่ะ
ไม่รู้คุยมองไอจีจะเหมือนขายเหมือนจะแบบไม่ทำอย่างอื่นแล้วอ่ะ
เขาบอกกูว่าอย่างน้อยห้าโพสต์กูก็ใส่ไปเลยสิบโพสต์
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อ
Why not
ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารัก
เรามันคนแซ่บ
แต่ถ้าพี่ฟ้าตัดผมตัวนี้จะเป็นผู้ชายปะ
มันสั้นไงพี่หนูไม่ไง
ไม่ ใช่ไว้ผมสั้น
เออ
บ้านอยู่ไหน
อ๋อสั้นแบบนี้
เกาหลีเลย
ไม่ได้เจ้าชู้ ว่าแต่บ้านหนูอยู่คนใดบอกให้รู้ เมื่อไรที่หนู
พี่เขาแสดงเก่งมากเลย
โทรมาได้เสมอ ต้องกา
เขินเขาอะ
ร และจะให้ทำ
จ้องตาพี่นะ
แล้วเขาไม่ให้ช้อน
ยัง
เป็นผู้ชายที่สู้จ้องตาไม่ได้
มาเหรอ
ผมไม่เข้าใจ
คนชม
ทำไมคุณรักเขานักหนา
มาก
และจะให้ทำยังไง
สวยสวยเนาะ
หนูต้องแก้
เห็นรูปนี้แล้วคิดถึงเพลงอะไรคะ
ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด
ย่าในปาก
ต่อให้เมาแค่ไหนก็
รูปนี้สวยมากเลยพี่แม่ดูดิ
น้องเป็นคนถ่าย
เชียงใหม่ก็แค่ปากซอยปะ
ต่างต่างหูคู่เนี่ยเป็นต่างหูหากินนะ มันจะอยู่ได้กับทุกชุดเลยสามวัน เจ้าของร้านต่างหูอะเชียร์คุณอิงฟ้าก็เลยลดราคาให้ก็เลยซื้อ
อ๋อ
นางขายของอยู่ที่ยูเนียนแล้วนางเชียร์คุณอิงฟ้าก็เลยว่าโอเคฉันลดราคาให้นะจะซื้อ นางก็เลยลดให้เหลือสองร้อยเก้าสิบ ก็เลยโอเคใส่สามวันเลยจนนางภูมิใจแล้วนะตอนเนี้ย
คนรักคุณ อิ่มมาที่ฉันอุ่นรอยยิ้มที่หวานมันนุ่ม
ไหนลองเต้นให้ดูหน่อยว่าเหมือน
เพลงนี้ขึ้นมารู้เลยอ่ะ
แต่ว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนมาเกิ
เต้นให้ดูหน่อยว่าเหมือน
อย่าแต่ภาษา
แต่
บ้านคุณอยู่ที่ใด
แล้วแต่ต่อ
ว่าผมจะรีบไป
เพราะว่าเขาอยู่ที่แบบที่ก็เปลี่ยนภาพ
จริงเหรอ
แต่อย่างเงี้ย
แต่
อ๋อโอเค
แล้วก็หาแล้วก็รับไปดูก่อน
เออ
ทำไมต้องไปดูทวิตอ่ะ เล่นไม่ค่อยเป็นเลยไม่ค่อยเข้าอ่ะมัน
เดี๋ยวลองแต่งรูปขนาดนั้น
มันงงๆมันก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเท่าไหร่
แต่งรูปฉันก่อนได้ปะ
ไอ้ไหนมองไอ้มา
ใครอ่ะ
เขาในนี่ไงเขา
ตอนเล่นทวิตไม่ค่อยเป็นก็เลยแบบ
ที่หน้าไง
มันไม่รู้ว่ามันยังไม่รู้เลยเขาว่ารีทวิตต้องทำยังไงนี่พูดตรงๆจากใจเลย
รุ่นน้องจะได้รุ่นน้อง หล่อมาก อยากอีทเหรอ
ไม่ได้นะ ใดๆก็ ใดๆก็ไม่หาเกิดเก่งหมดนะไม่ยาก
เออ เก่งยันนิ้วเท้าเลยนะนี่พูดเลย อุ้ยรูปนี้สวยมากเลยอ่ะ อย่างสบายตา